สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกชายเสี่ยสุนทุนเยอะนะครับผม นี่พามาดูครับเจ้าทีเด็ดมักไฟร้อย ขุดสระเก่าอีกแล้วเสี่ยคริต โอ้โห ดินเหนียวเติบนะพี่น้อง เขตฝั่งนี้นี่เป็นดินสีดำครับดินจะเหนียวหน่อย ก็ตักใส่ เจ้าม่วงน้อยดั้มซิ่งครับหรือว่ารถเสี่ยบอยเสี่ยบอยรถหล่อนี่ ส่วนอาจารย์ก๊อฟเนี่ยวันนี้ไปทำงานชั่วโมงครับ เจ้าทีเด่นมักไฟร้อยก็ มาประจำการแทนครับ ทางขึ้นนี่รู้สึกว่าชันมากเลยครับ โอ้ ขึ้นได้นะขึ้นได้ น่าจะจอดกินข้าวก่อนนะ ใส่ดินเสร็จก็พากันจอดครับเพราะว่าตอนนี้ก็8 โมงกว่าแล้วครับ เพิ่งเอาน้ำมันมาถึงครับเมื่อกี้ เพราะว่าระยะทางนี่ไกลเหลือเกินครับผม ช่วงหน้าฝนนี่ก็ระยะทางในการวิ่งก็จะไกลนะครับเพราะว่าเราเลือกไม่ได้ เพราะว่าทุ่งนาก็ทำนาหมดแล้วครับ นาดินก็จะไม่ค่อยมีครับช่วงนี้ก็จะเป็นมีแต่งานขุดสระครับขุดสระเก่าสระใหม่ นี่ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อด้านล่างครับโอ้ว้าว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  โอ้ ไอ้ปลื้ดนี่ โอ้จวกสบายสบายเลยนะ นี่ก็เช็คระบบมาครับ เปี้ยแล้วเปี้ยแล้ว โอ้ดูเขาตักครับ ดูว่าเร็วนะเร็วจัดเลยแหละสุดจัดแล้วสุดจัดประหลัดบอก เจ้ามักไฟร้อยนี่ก็จะปุ้งกีเล็กหน่อยครับก็น่าจะตักหลายตักอยู่ น้องมาร์คทีก็7ตักรู้เรื่องครับ6ตัก7ตักออกครับ ส่วนเจ้ามักไฟน่าจะประมาณ8 ถึง 9โอ้ ต้อมหมอความ ดูท่ออ่ะ มีแต่โคลนเลย <laughs> ดูท่อนะ ดูท่อเขาครับ โคลนอัดมอกแก๊กอยู่นั่น อ๋อยังไม่พอยังไม่พอ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อลั่นครับ โอ้จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับเสี่ยคริส พอแล้วไปแม่ โอ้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  <laughs> โอ้เล่นกี่ตม <laughs> โอ้เล่นกี่ตมนะคันแรงของรถดั้มซิ่งดินด่วน โอ้เกษตรศูนย์ยืนถ่ายคลิปอยู่เหมือนกัน อายีนก็น่าจะเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยครับ เพราะว่าโทรไปบอกว่า เอาน้ำมันมาให้หน่อยน้ำมันหมดเขาว่างั้น ปูทางใหม่นะเสี่ยคริสไม่งั้นนี่รถลื่นแน่นอน อากาศก็ เหมือนเดิมครับร้อนตับระเบิด โอ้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  เบรกอยู่บ่หัวหน้า โอ้ย นี่ครับเดี๋ยวเรามานับตักกันนะว่าจะตักกี่ตัก นี่2ตักแล้ว โอ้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  รุนแรงแท้ปะ3ครับ 4ครับ ช่างมาเช็คระบบเมื่อวานครับช่างแนะนำว่าให้ติดเทอร์โบครับถ้าติดเทอร์โบนี่โอ้โห เจ้ามักไฟนี่เขาว่ารับประกันแล้วเพราะว่าระบบยังอยู่ดีมากเลย ระบบไฟนี่สุดแล้วช่างบอกว่าโอเคครับ ถ้าติดเทอร์โบช่วยนี่ รถจะ ไม่ต้องเร่งเครื่องหนักขนาดนี้ครับ รถจะทำงานสบายมากเลย เป็น ข้อแนะนำจากช่าง เป็นช่างชูครับช่างอยู่ที่โคราชนะครับ ก็เสี่ยสุนก็เรียกใช้บริการตลอด เมื่อวานก็ได้เอาเจ้าปุ๊กลุกเข้าบ้านแล้วครับหลังจากจอดอยู่ที่นามา1 เดือนนะ โอ้ผมก็ลืมนักตับแล้วนะพี่น้อง <laughs> กี่ตักแล้วเนาะ ก็ดูเอาเองเด้อ <laughs> ต้องขออภัยด้วยครับ อ๋อ ป๋าเอี่ยวมือมีก็ได้มาเป็นลูกน้องเสี่ยเต๋าแล้วนะ พอดีเสี่ยเต๋านี่ มาเป็นนายหน้าครับ ก็เลยต้องให้ป๋าเอี่ยวมาขับแทนก็น่าจะได้ขับตลอดนะดูไปแล้ว นี่ครับมาดูครับกระเตอร์ละเห็บแน่นอน โอ้ ว้าจนแรงเลย น่าจะจอดกินข้าวก่อนนะ หรือว่าเขาไม่จอด ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน กินข้าวก่อนครับยกดำแล้ว นี่ครับก็สภาพบ่อครับเป็นสระเก่า เสี่ยคริตนี่ปีนี้เจอสระเก่าหลายลูกมากเลยครับ นี่ ดินกบ ผมเห็นกบนะพี่น้องนู่นนู่นอยู่นู่น แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็ปล่อยเขาไป เดี๋ยวเราจะเดินไปดูก่อน แม่ แม็กซี่จวดก็มารวมทัพแล้วครับหลังจากเมื่อวานนี้ ไปกินหมูกับเสี่ยสุนมานะ โอ้ยังสวยยังหล่อครับ เดี๋ยวจอดพักเที่ยงก่อนโอ้พักเที่ยง <laughs> กินข้าวเช้าครับข้าวเช้าไม่ใช่ข้าวเที่ยงนะผมพูดผิด ก็รถล้อพิตะล้อซิ่ง ว่าน้องขันเงิน ดินไม่มีติดกระบะนะมีติดเล็กน้อย ครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ